ประดิษฐกรรมลายไทย ปักประดับกระจกแวววับ ระยิบระยับเป็นประกายสีทอง ดังแสงอานุภาพและบารมี ออกแบบโดย คุณเมธาสิทธิ์แก้วระดาษ ตัดเย็บโดยนาคราชสตูดิโอและสิงหาดีไซน์
หนูภูมิใจในผลงานตัวเองมากๆเลยค่ะ หนูหวังว่าพี่ๆแฟนๆนางงามจะภูมิใจในผลงานของหนูที่หนูได้ถ่ายทอดเป็นพญานาคนะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลย
แล้วเราถือว่าวันนี้เรา present ตรงตามที่เราคิดไว้ไหมทุกอย่างมันโอเคไหม
อ๋อ หนูจะบอกว่าเอาตรงๆเลยนะคะ ชุดหนูเนี่ยเพิ่งได้วันนี้ แล้วหนูก็ fitting แป๊บเดียวเองค่ะ ก็คือหน้างานเนี่ยนะคือหนูบิวเอง ตามอารมณ์เลยตาม concept ตามใจ joy ของหนูเลยนะคะก็เป็นหน้าที่พอใจสำหรับหนูแล้วล่ะนะคะหนูก็หวังว่าท่านผู้ชมน่ะจะชื่นชอบนะคะกับการ present ของเนสก็ไม่ได้ผิดพลาดอะไรนะคะ ก็รู้สึกดีค่ะรู้สึกไม่ได้รู้สึกเสียดายหรือเสียใจเลยกับสิ่งที่เรา present ออกไปนะคะ ก็มีความสุข happy ค่ะ
อันนี้รู้สึกยังไงมั่งมันเหมือนแบบว่าตอนแรก ๆที่เราได้มงเนาะแฟนนางงามก็โฟกัสว่าเอ้ยเราเนี่ยน่าจะแบบเข้ามาได้ลึกกลายเป็นว่าอยู่ไปอยู่ไปเรากลับหายหายหายอย่างเงี้ยลูก
ค่ะ ค่ะ อุ๊ยเขาไปอยู่ไหนมา หนูนี่ตัวม่วนตัวจอยในกองเลยนะ
อ่า อ่า
ไม่มีเพื่อนคนไหนไม่รู้จักน้องเนสมิสแกรนด์นั่นนายนะ
อ่า
หนูนี่เรียกได้ว่ากิจกรรมทุกกิจกรรมเนี่ยหนูไม่เคยพลาดเลย
อืม
นะคะ ขายของหนูขายของได้หมดเลย
อืม
พี่รู้ไหมว่าตั้งแต่หนูประกวดมาเนี่ยหนูทำยอดขายได้รวม 900,000นะจะครบล้านอยู่แล้ว อะไรมาอ่อมคะ
เออ
ไม่มีอ่อมค่ะสำหรับเนสประกายเพชรคือสู้สุดใจหลังชนฝาเลยจริงๆ
อืม
แล้วนี่ก็โค้งสุดท้ายแล้วหนูก็หวังแรงเชียร์แรงใจจากแม่ๆพี่ๆแฟนคลับนะคะ โปรดเชื่อมั่นในตัวเนสคนนี้ โปรดเชื่อมั่นในศักยภาพของเนสคนนี้นะคะนางร้ายลิเกคนนี้จะไม่ทำให้ทุกคนต้องผิดหวังแน่นอน ยังมีในรอบสำคัญสำคัญนั่นก็คือ prelim final นั่นเอง
อืม
แล้วชุดว่ายน้ำนะทุกคนนะที่หลาย ๆ คนที่บอกว่าชอบเนสสลัดลุคคือแบบว่าแซ่บเซ็กซี่มาก ๆ เลย ฝากติดตามด้วยนะคะ แล้วพบเจอกับความแซ่บความสับของเนสแน่นอน
เนสอีกเรื่องจริง ๆ บางคนบอกว่าจริง
ค่ะ
ๆ เราจะมีแสงมากกว่านี้ ถ้าเราแบบไปเอาแสงจากดำดงหรือแบบศรรามทำไมเราถึง
อ่า
ว้ายไปเอาแสงจากดำดงหนูไปไม่ได้นะสิก็ต้องบอกว่าคือดำดง
ไม่คิด หมายถึงบางทีแบบ ไลฟ์
ขึ้นไลฟ์ขึ้นไลฟ์คู่
คู่หรืออะไรหรืออะไรอย่างเงี้ย
ขึ้นไลน์คู
อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ก็อยากขึ้นไลน์คู่เหมือนกัน แต่เพียงเพราะว่าเขาก็งานเยอะเหมือนกันช่วงนี้ก็คือแบบลิเก
อืม
fever มากๆดำดง
อืม
fever มากๆ แล้วเขาก็งานฉ่ำมากเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นงานนอกงานหลวงงานราษฎร์คือเขาแน่นมากๆ
อืม
แต่ถ้าเกิดว่ามีโอกาสเนี่ยเนสก็จะขึ้นไลน์กับเขา ใช่ เรายังเป็นพี่น้องกันก็คือเป็นศิลปินที่ร่วมงานกันอยู่นะคะ
แต่จริงๆเขา support เราไหมหลังบ้าน
หลังบ้านเหรอคะ ก็ทีมงานศรรามน้ำเพชรเนี่ยเขาก็ support เขาก็เชียร์น้องเนสให้กำลังใจน้องเนสค่ะ
อืม
ก็หวังว่าในรอบสำคัญสำคัญเนาะก็หวังแรงเชียร์แรงใจจากพี่ๆแฟนคลับ แล้วก็เพื่อนๆศิลปินทีมงานศรรามน้ำเพชรช่วยกันสนับสนุน แล้วก็เชียร์น้องเนสคนนี้ด้วยนะคะ